สวัสดีค่ะ FC ทุกคน คิดฮอดป้าอ้อยบอกเมื่อวานนี้ป้าอ้อยก็ไม่ได้อัดคลิป อัด เมื่อวานนี้อัดตอนเช้า ตอนเช้าบอก <laughs> ลืม ป้าอ้อยก็บ่ค่อยได้ลงคลิปแล้วค่ะ ช่วงนี้ป้าอ้อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยล้าๆค่ะ <laughs> พอพร้อม มาค่ะ มาเบิ่งกับข้าวตอนแลงป้าอ้อยสิได้อีหยังกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าอ้อยนึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะ ป้าอ้อยได้แช่ข้าวไว้ ป้าอ้อยว่าสิตำบักถั่วกับทอดปลาทู มาค่ะ อันนี้ป้าอ้อยได้ตีนไก่มาโลนึง ได้เท้าไก่ <laughs> ที่ว่าตีนไก่ว่าซั่น ได้เท้าไก่มาโลนึง เว้าแบบผู้ดีผู้ดีเนี่ยจักน้อยเนาะค่ะ ป้าอ้อยว่าจะเอามาต้มยำกิน แต่ซื้อมาก่อนนะ เข้าตลาดแล้วก็บ่อยากเข้าดูอะนะ เห็นแล้วก็เลยซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ต้มยำตีนไก่ ได้ตีนไก่มาโลนึง ป้าอ้อยมักจ้ะค่ะ ป้าอ้อยมักแทะ เนื้อมันบ่แซ่บดอก ตีนมันน่ะแซ่บ แล้วก็ได้ส้มมาโลนึง โลกว่าละ 60 บาท โลละ 50 แล้วก็ได้ปลาทูมาสามเข่ง สามเข่ง 100 เนาะค่ะเนาะ ถ้าเข่งเดียว 35 บาท ป้าอ้อยก็เลยสิทอดกินกับตำบักถั่ว แล้วก็มื้ออื่นป้าอ้อยก็สิตำน้ำพริกกะปิกินกับปลาทูทอด แล้วก็ที่เหลือก็ทยอยเฮ็ดกินไปนะคะ เอาใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ ป้าอ้อยขี้คร้านเข้าตลาดดูนะคะ เข้าดูก็เบิดดูเนี่ย เบิดเนี่ย ป้าอ้อยเบิด 100 200 260 6 กับ 6 กับ 7 เป็น 13 340 บาท เบิดเนี่ย ป้าอ้อยเบิด 340 บาท 100 200 300 340 <laughs> เบิด 340 บาท ค่าแรงป้าอ้อยไปแล้วค่ะ มื้อหนึ่ง <laughs> ค่าแรงป้าอ้อยไปแล้วมื้อหนึ่ง มะเขือเทศ 20 บาท ซื้อมาใส่ตำบักถั่วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มะขามเปียก 20 ป้าอ้อยตำปลาร้าสับมื้อนั้นป้าอ้อยใส่มะขามเปียกเบิดเลย ป้าอ้อยก็เลยซื้อมาใหม่เนาะ ก็ได้ต้นหอมผักชี ชีไปเรื่อย เอามาไว้ถ้าใส่ต้มยำตีนไก่เนาะค่ะ กับหอมผักชี เดี๋ยวนะ 2 4 6 7 75 ถูกต้อง ส่วนถั่วนี่มัดละ10 บาท แต่ถ้าเข้าไปตลาดโรงทานนี่มัดละ20 บาทนี่กำพี่ละค่ะ20 บาทตำสี่เทื่อห้าเทื่อก็บ่เบิด อันนี้มัดละ10 บาท ตกฟักละ2 บาท 2 4 6 8 10 <laughs> ฟักละ2 บาท ก็บ่ถือว่าแพงหรอกค่ะ เพราะว่าอย่างที่ปลูกเพื่อสิได้ เป็นฟักมาให้เฮากินแบบนี้เนาะดนใช้เวลาดนเติบ ปลูกเพื่อสิได้กิน แต่ถ้าปลูกพวกผักกาดผักหอมไหมเนี่ย มันใหญ่ไวค่ะ ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว แต่ก่อนป้าอ้อยอยู่บ้านป้าอ้อยก็มักปลูกพวกต้นหอมแล้วก็ผักกาด ผักกาดเขาเอิ้นผักกาดอย่างผักกาดซอยกินกับป่นกับเจียวนะคะ มันแซ่บเนาะ แบบต้นมันพอดีนะเนี่ยเฮาลกๆแล้วก็ต้องเด็ดหากมันออกด้วยค่ะลกแล้วล้างดีๆล้างจนหากมันขาวเนาะแล้วมากินกับป่น กินกับป่นปลาป่นโอ้ ป่นหยังก็ได้ค่ะแซ่บเบิด <laughs> ว่าแต่ผักเขาปลูกเองมันแซ่บอีหลีเลยค่ะ ป้าอ้อยก็บ่มีหยังป้าอ้อยก็ นี่แหละมารีวิวนี่แหละ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะไปนึ่งข้าวทอดปลาทูตำถั่ว กิน แต่ยากยามใดเผื่อสิแล้วป้าอ้อยเมื่อยเมื่อยค่ะป้าอ้อยจักเป็นจังใดคล้ายๆกับว่าสิกลายเป็นภูมิแพ้ไปเลยเนาะค่ะเนาะ ตกมาปีนี้ป้าอ้อยรู้สึกว่าป้าอ้อยอ่อนแอ อ่อนแออายุหลายปะ อายุหลายขึ้นเลยอ่อนแอ เมื่อคืนนี้อาบน้ำตื่นเช้ามาเป็นหวัดเฉย <laughs> ป้าอ้อยต้องหาซื้อวิตามินซีมาไว้กินเนาะเนาะ รู้สึกว่า ฝุ่น ถืกฝุ่นหลายกะ จามเที่ยวจามแล้วก็แบบว่า จามแล้วก็จะคัดจมูก เป็นน้ำมูกไปเลยนะคะคล้ายๆกับจะกลายเป็นภูมิแพ้ทั้งๆที่ป้าอ้อยบ่เคยแพ้อหย่างบ่เคยเป็นเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าเหนื่อย บ่ค่อยสำบายปานใด มื้อนี้ก็จามเบิดมื้อ <laughs> เพิ่งจะหายไข้หายเป็นหวัดไปก็กลับมาเป็นอีกคือเก่าก็เป็นจามฟิตฟิตฟุยฟุย <laughs> ป้าอ้อยเป็นคนแบบ บ่ค่อยแข็งแรงปานใดเนาะค่ะ บ่ค่อยแข็งแรงมาแต่น้อยแล้วสมัยตอนป้าอ้อยเรียนหนังสือเลือดกำเดาป้าอ้อยจะไหลทุกมื้อเลย ถึงเวลาประมาณ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนั่งเขียนหนังสือเรียนอยู่อย่างเสียมันก็ไหลลงใส่โต๊ะใส่กระดาษหนังสือเรียนเนาะ ป้าอ้อยลองซิมส้มเหรอ ป้าอ้อยนะกินยาวิตามินซีกับ ยาวิตามินซีที่หมอให้กับยาบำรุงเลือดอยู่อนามัยนะคะป้าอ้อยกินตลอดแต่ข้าวยังน้อย กินหรอ หวานค่ะ ป้าอ้อยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป <laughs> FC ก็ถิ่มป้าอ้อยไปแล้วล่ะนะคะเนาะ ป้าอ้อยบ่ลงคลิปเนาะ คือสิถิ่มป้าอ้อยเลยล่ะ <laughs> ค่ะ ป้าอ้อยก็ไปแล้วค่ะ ไปนึ่งข้าวแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าป้าอ้อยท้อ <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ รัก FC ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยหน่อยดู แล้วบ๊ายบาย